สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดบร็อคโคลี่ปลาเค็มนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งด้วยค่ะ ย่าพรก็เทใส่น้ำมันไปแล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ เอากระเทียมลงไป ผัดก่อนนะคะเอาไปเจียวแล้วค่ะ ให้หอมๆพอไม่ต้องเหลืองมาก เราก็เจียวกระเทียมได้ที่แล้วเราก็เอาบร็อคโคลี่ใส่ค่ะ เราก็ผัดบร็อคโคลี่นะคะให้บร็อคโคลี่สุกค่ะ วันนี้เราจะปรุงด้วยปลาเค็มนะคะปลาอินทรีเค็มค่ะย่าพรก็ใส่ปลาอินทรี แล้วก็เต้าเจี้ยวน้ำมันหอย แล้วก็พริกกับกระเทียมค่ะ แล้วก็น้ำตาล ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ใส่น้ำไป5ช้อน เป็นน้ำปรุงของเรานะคะเดี๋ยวย่าพรจะผัดบร็อคโคลี่เสร็จแล้วย่าพรถึงจะใส่กุ้งค่ะ เพราะว่าถ้าใส่กุ้งก่อนกุ้งมันจะ เหี่ยวเหลือตัวเล็กนิดเดียวค่ะเราก็เลยต้องใส่ที่หลังแต่ย่าพรก็ชิมก่อนนะคะ ว่ามีรสชาติยังไงบ้าง แต่ย่าพรก็ชิมมาตอนที่ย่าพรปรุงน้ำแล้วค่ะ พอผัดลงไปก็อร่อยค่ะ เพราะในนี้มีความเค็มของเต้าเจี้ยวแล้วก็ปลาเค็ม ปลาเค็มของย่าพรก็ใช้ปลาอินทรีเค็มทอดนะคะ แล้วก็ลงไปปรุงในถ้วยค่ะถึงจะขึ้นมาใส่ไม่ต้องมาปรุงต่างหาก ย่าพรก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ ใส่กุ้งลงไปผัดนะคะค่อยๆเขี่ยค่ะ เราก็เดี๋ยวเราก็กลับตัวกุ้งให้กุ้งสุกนะคะ พริกอันนี้เราจะใส่พริกแดงจินดาก็ได้ใส่พริกขี้หนูสวนก็ได้นะคะแล้วแต่เรา แต่ว่าที่บ้านย่าพรมีแต่พริกแดงจินดาค่ะเพราะแถวนี้เขาไม่ค่อยเอาพริกขี้หนูสวนมาขาย ย่าพรก็เลยใช้พริกแดงจินดา ย่าพรก็กลับนะคะ ผัดไปผัดมาแล้วเดี๋ยวก็เอาขึ้นค่ะ ผัดสักพักหนึ่งให้กุ้งได้ที่ พรก็ชิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะเอาขึ้นแล้วก็ชิมก่อน รสใช้ได้แล้วค่ะ เค็มแล้วก็ หวานตามเพราะว่าย่าพรใส่น้ำตาลไปนิดหน่อย ย่าพรก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับอีกทีค่ะพอเสร็จแล้วค่ะย่าพรก็ปิดเตาค่ะ ตักขึ้นใส่จานนะคะ ย่าพรก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผัดบร็อคโคลี่ปลาเค็มค่ะกับกุ้งสดค่ะของย่าพรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ